บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ที่พวกเราชาวพุทธ ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา ประดุจเทพบุตรเทพธิดาในเมืองมนุษย์ จะได้พร้อมใจกันมา สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดที่แท้จริงของเราทั้งหลาย สิ่งอื่นนอกจากนี้ ไม่ใช่สรณะ เพื่อดับทุกโศกโรคภัย เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญ เพื่อความสำเร็จของชีวิตและธุรกิจการงานของเราทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้ เพื่อปิดอบาย ไม่ไปเกิดในมหานรก ไม่ไปเกิดเป็นเปรต ไม่ไปเกิดเป็นอสุรกาย ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเพื่อไปเกิดบนสูงสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอันตรการตา และเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลาย เพื่อหลุดพ้นจากภัยในวัฏฏะสงสาร เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นบรมสุข นิรันดร
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเช้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระ หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อนมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อนมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส
โย โสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสชิกตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมาเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ตามหังภควันตังศิรสานามา มิ
อนมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โย โสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ อามหังธัมมังอภิปูชยามิ อามหังธัมมังศิรสานามามิ
อนมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ
อนมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวะ สังเวคปริกิตนาปาทัญจะพนามะเส
พุทโธ สุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุทาภรยานโลจโน โลกัสสะปาภูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน โยมะคะปากามตะเพทะพินนโก โลกุตโรโยจตถาททีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหีโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตปิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนลปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสัมปริญญายะ ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตังปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมัญจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลัง มานาสิกโรมะอนุปติปัชฌามา สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตุ
อันตมยังปฏิทานคาทายโยพนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราชปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัทายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุณยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ